ขึ้นไปหน้าเลยแล้ว
เกิดหลัง
มาแล้วนี่พี่หลัง
เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว
ก็ตายเลย
ฟามาตาย
นี่ใครอ่ะ
ตาย ตาย
ข้างเลี้ยงมันแล้วนะข้างเลี้ยงมัน
ดักเก็บของเล่นฟามาอยู่ไหนวะเหมือนได้ฟามา
กูตายกูตาย
ดักมาเก็บฟามาข้างในดัก
กูตึ๊บเลย
เฮ้ยเล็กเข้าเล็กหลังเล็ก
ยังของอ่ะ
ไปแล้ว
ตายหนึ่งตาย
พี่มาร์คดูหลังไว้หน่อยนะพี่มาร์ค
มีกี่ช่องวะ
วางข้างบ้านอ่ะ
ตาย
สวย
มันเข้าหลังบ้านนะ ตามมา
เท่าไหร่
ตาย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 
เดี๋ยวไปดึกกับตาย
กี่ช่องวะบี
มืดตึ๊บ
ตั้งมาโคน่ะ
เดียว
พี่มาลอง
ทำมันไปถึงได้หกเลยวะ
เลนหลุดนะซอกเลนหลุดซอกเลนหลุดนะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ซอกเลนหลุดโหล
กูลังหลอยหลังกูลังหลอยหลัง
พี่มาร์คดูหน้าบ้านไว้ด้วยนะผมมาช่วยเพื่อนรวยเอา
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งกูตาย
ออกไปนอกบ้านใช่ไหม
อ้าว
เราไม่ขึ้นหลังคาบ้านเหลี่ยมหรอหรือขึ้นไม่ได้
ขึ้นแล้วโดนข้างหลังยิงนะ
หลัง
ฮะพี่มาร์คตายเหรอ
สองตัวชิดบ้านแล้วปันแทงอ่ะ
พี่มาร์คตายเหรอ
ตาย
เราไปเควิ่งมาเควิ่ง
กูลังไปกูลัง
ตาย
ขวาได้ปะ
เข้าเลนมาวะ
ไปเคยิงสวยพี่
ริวหลุดบอกแล้วริว
อยู่ดูขวา
ตาย
อยู่ตรงไหนพี่มาร์ค
หน้าผม
อยู่ดูอยู่
อยู่ไหนพี่
สับไปพี่สับไป
หลังโพส
ตายตายดับไม่ไหวถอย
สองตัว
ดับอันดับอะไรบอกพี่
ผม32ครับ
กระแพงหลังเลยวะ
บีมโลกไอ้เหี้ยนี่
โอ้ยเฮียมาแล้วอ่ะเฮียหลังกูเข้าเลย
ปันแทงจะช้านะ
ข้อหน้าข้อหน้าตัวหนึ่ง
ตายเยอะเกินคีย์บอร์ดใครจะพังวะเหี้ย
ผมกดมาโคมือ
ซ้ายมาเต็มเลย
เอ้ยผมกดฟาร์มามือสด
ประมาณมือสด
ผมเล่นฟาร์มามือสด
ซ้ายมา
โอเคพี่ ตายหนึ่ง
พี่ตัว
ออกขวาไปเลยออกขวาไปเลย
พี่ตัวจอนประตูเลยลง
ตาย
เดี๋ยวโค้ด
ยิงให้ได้ปะ
เดี๋ยวโค้ดติวเอง
ทำตัวตัวนึง
มันกลับไปแล้วเนี่ย หลังโลหลังโล
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
พี่บุรันพี่ไอพี่เคหลังบ้านเจอพี่เคระวังหลังบ้านมี
วาวาเห็นหน้าบ้านไหมวะ
เอาเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ตาย
ลบ200
จะปิดแต่เข้าบ้าน
แล้วกูมา
อยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้านเข้าบ้านจะเข้าบ้าน
สายฟ้า
เข้าบ้าน
จะตายจะตายจะตาย
ตายยัดเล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 ยฮันนี่ฮันนี่
นับวิ่ง
บ้านดำตัว
บ้านดำตัวนึง
ไอเวฟไอเวฟเดี๋ยวเสือกไม่
ไอ้บ้านดำจะตาย
ตายเอ้ยตายเลยพี่เบียร์
ใช่เหรอ
เออตายเลย
ยัง
ตายแล้วไม่มันเหลือตัวนึงตะกี้มันจะยัดกัน
ตัวนึงอ่ะ
มันเก็บของอยู่มันเก็บของเล่นอยู่ เจ็บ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 ผมล็อกให้อยู่อยู่ข้างใน
ห้องข้างในห้องข้างในสุด
ไม่ใครเป็นลมอ่ะ
ตาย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 
ขาวเล็กมีขาวเล็กมีฮันนี่เหรอ
ทำไม่หมดเรือครับ
เหี้ยเต็มเลย
โอ้ยมาเก็บอันนี้ฟรีแล้วเหล็กตัวเหล็กตัวในขาเล็ก รถหลังบ้านมีรถหลังบ้านมีเครถหลังบ้านแดงมีเจอเลยออกไปเจอเลย
กูไม่ตายว่ะไอตัวมี
เล่นเป็นระบบเราเล่นเป็นระบบเราเล่นเป็นระบบเออ
หลังบ้านดำมานะ
ตรงไหนมานะ
หลังบ้านดำไปไหนวะ อุ้ยบ้านแดงเฮ้ยบ้านแดงอ่ะบ้านตู้
โอ้โหไอ้เหี้ย
บ้านตู้หัวคุย
สรุปบ้านไหนไอ้เหี้ย
บ้านตู้บ้านตู้พี่
เออ
เป็นระบบไหนเป็นระบบไหน
เฮ้ยอิ่ม
ผมโดนบ้านตู้ยิงไง บ้านดำอ่ะมีตัวอยู่แล้ว
บ้านดำตายแล้วเหลือบ้านตู้
เฮ้ยใคร
สามเกิด
ของดิ
ตัวเลย
ไม่ไหวแล้วว่ะอิ่ม
ได้อยู่บ้านแดงเลยเป็นเรื่องแล้ว
ไอ้โคเวอร์ว่า
แต่มันฮิวของขาวเล็กพี่พี่
เออ cover ของด่วนเลย
เนี่ยดูดิมีแบบหูของเยอะมาก
cover โอ้แล้วผมมาเกิดลงตีนว่า
ใต้ขาวเล็กตัวนึง
เก็บอยู่พี่เก็บอยู่พี่
เอามันดิ
เอาไรมันมีโปรเทคมาอย่ามึนดิเวลาเล่นนะพี่โอ แวร์บูมาต้องยิง
ไหนไม่ต้องไหน
เฮ้ยพี่นุ๊กหลังของฉัน
เนี่ย
หลังบ้านดำ
ดู
หลังบ้านดำตัวนึงหลังบ้านดำ
ยิงอ่ะ
บ้านดำมีเหรอ
มีใต้บ้านเลย
ไอ้หลังบ้านแดงมีพี่เคแล้ววะ เออสวย
เฮ้ยกูโดนยิง
ต้นหลัง
จะตายแล้วพี่ก่อนดิ
ตัวบ้าน
รถกูหมดเลยตา
เอ้า
ตายเราฉันตาย
เกิดมาเยอะเกิดมาเยอะ
มันเอ้าพวกเราดิว่ะ โทษเดี๋ยว
แม่ เสียยาฟรีเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปิดนะ
อย่างเหมือนตอนโดนแมน
เหมือนตอนโดนแมน
เอ้ยเมซี่
ขาได้เข้าตัวนึง
เออสวยๆบ้าที่มันจะขโมยของผม ไปปืนม่วงดีกว่าเฮ้ย
เจอกูหลอก
น่ากลัวจัด
ลบ130
เอ้า
เหี้ยเคาะแม่งยังไว้หน้าเหี้ย
เอ้า มาบ้านที่เคลียร์ของที่
เฮ้ยบ้านสองชั้นมาเก็บของเลยตะกาวฟ้า3-4กระบอกเลยพุ่งไม่เอากันหรอ
เดี๋ยวไปพี่เดี๋ยวไปผมยิงไปศพหนึ่งพี่
หน้าบ้านหนึ่งศพใครวะ
ล่องหลีจะเข้าตัวนึง
เอ้ยเหี้ยกูตายหน้าเหี้ยเอ้ย
เอ้าน้องกูตายเหรอ
โอ้ยวาหลัง
ล่องหลีล่องหลีเข้าตัวนึง
บ้านสองชั้นเนี่ยมึงเอาก่อนดิสองชั้นอะ
เข้าละล่องหลีละ
เดี๋ยวเราซ่อนกะหรี่ตรงนี้
รถอยู่มันรถอยู่
โอเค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 รับทราบเป็นระบบเป็นระบบ
แม่สองชั้น
เป็นระบบนะพี่วะ
สองชั้นตายยา
ระบบระบบยาระบบสองชั้น
เดี๋ยวไปเก็บพันนี่ผมเลย
เฮ้ย
เข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
หลังไหนอะ
เห็นไหมรถมันถามว่า
อ๋อไล่แล้วไล่แล้วเป็นระบบ
เรียกมาแล้วเรียกมาแล้ว
เป็นระบบนะพี่
มาเก็บมาเก็บมาเก็บมา
ตายตายตาย
ของอะไรวะเก็บเลย
ต้นไม้
ไม่ให้
เบียร์
เก็บ ได้สกาฟ้าเอาไหม
ไม่มี
เฮ้ย
ตอนไหนอยู่บนตำรวจ ตอนไหนอยู่บนตำรวจบ้านดำก็มี
เฮ้ยตำรวจเต็มเลย
ไอ้เหี้ยแท็ก
เก็บหัวใส่ก่อน
เก็บของดิสไปเก็บของดิสไปสองชั้นน่ะ คันนี้กู2-3ก็บอกอะเก็บไปเลย
อ๋อแท็กเต็มเลย
ช่วยด้วยบ้านไหนบ้านดำโดน
เฮ้ยบ้านดำมาเยอะว่ะ
ไป
มีอีกตัวข้างล่างบ้าน
เฮ้ยตรงนี้ก็มีฮันนี่นี่หว่าเอาเหี้ยของใครเนี่ยเก็บก่อนละ
หน้าบ้านผมตัวนึงพี่แบงรอตายนะ
ไป
รอผมมาแล้วพี่แบงรอ
ใช่มันอยู่ตรงไหนวะ
ตาย
หน้าวางสวยโอ้เกิดเยอะ
มาเต็มเลย
ไปแล้วแลกป่ะแลกป่ะหรือว่า
เฮ้ยสองชั้นมาเต็ม
เฮ้ยใช่เหรอใช่เหรอ
สองชั้นนะตายตายตายสองชั้นตาย
เข้าบ้านแคมป์บ้านใครเล่นต่อปะ
บ้านแดง
เดี๋ยวผมโยกของให้เดี๋ยวโยกของให้เดี๋ยวโยกของให้เดี๋ยวโยกของให้เข้าบ้านมา
ใคร
มาแลกกันหน่อยแลกกันหน่อยเว้ย
บ้านเขามาแล้วรีบเข้าบ้านมา
เอ้พี่นุ๊กเข้าบ้านแดงมาพี่นุ๊ก
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้ยโอ้โห
ด่วนเลยด่วนเลยพี่นุ๊กพี่นุ๊กด่วนเลย
เฮ้ย
หายแล้วมาแล้ว
หายแล้ว
ได้ที่สองชั้น
เดี๋ยวโดนครับตีโดนครับตี
เฮ้ยหน้าบ้านมาวา
พี่แบงค์หน้าผมตัว
หน้าบ้านเข้าหน้าบ้านตายหน้าบ้านตาย
หลังบ้านเข้าอะไรเกี่ยวของก็ยัง
หน้าบ้านตาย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 เอง
พี่แบงค์
ได้
พี่แบงค์
จะตายจะตาย
พี่แบงค์หน้าบ้านมาผมก็พี่แบงค์
หายยาพี่ปั๊มอยู่
โอ้ยตายหลังบ้านหลังบ้าน
โอ้โห
เจอกู
มันมี12ตัวเองผมอยากดันสวนไปว่ะรอเพื่อน
ไปมันชิดหน้าบน
ยิงแตกสอง
ไอ้มีป่ะพี่โอ
เฮ้ยเจ๊งมีของให้เก็บ
พี่มาชิวนะพี่มาชิว
ตั้งไม้กำลังเข้าหลัง
หลังหลังหลังวนหลังวน
ทำเลยทำเลยทำเลยไหลแล้วเข้าหลังโพสไปเลย
แต่มันปีน
ไอ้เหี้ย
นะพี่
โอ้
ตั้งไม้เยอะตั้งไม้บึ้มบั้ม
เออหลับเลย
เอ้าหลังโพสตัวเดียวเองเอาดิ
ตัวเดียว
เอาตายไปมาหลังเลยเนี่ยไม่เอานะ
หลังหัวตาย
หลังโพสตายพี่เหลือกระแพงแตกเหลือกระแพงแตกเหลือกระแพงแตกพี่โอ๊ตกระแพงแตกตัวเดียวหน้าผม
ล็อกอยู่พี่ล็อกอยู่
ไหวโอ๊ต
ผมไม่ตาย
ตรงไหนอะ
ตายพี่ตัวนี้
หน้าผมหน้าผมหน้าผมในบ้าน
เหลือบ้านแท้งเหลือบ้าน
หลังบ้านหลังบ้าน
ตายหนึ่ง
ในบ้านในบ้าน
เฮ้ยตะกาพักข้างหลังโพสยืมหน่อยนะพี่โอ๊ต
อันนี้นะ
คอยหน่อยพี่คอยหน่อยต่อ
โอ้โห
ตายตายตาย
ยิง
ตาย
ไปบ้าน
ตาย
หน้าเมืองมาอีก
แล้วไหนอีก
ว้าหลังว้าหลังหลังว้าหน้าพี่หน้าพี่
รอผมเองเดี๋ยวผมเองตาย
เออ
สวย
มีพี่นิกอยู่ตรงกล่องไม่ต้องรีบอันนี้ไม่ต้องรีบ
เบียร์หน้ากูมี
ตรงไหน
เดี๋ยวพี่ต้องวิ่ง
อะไรอะไร
กูกำลังวิ่งหามึงยิงให้อยู่ใจเย็น
หน้ากูเพื่อน
แทงแตกอยู่ด้วยกดตายว่ะไอ้ยิงล็อกรั้วบ้านไหน
ยิงให้หน่อยเบียร์ยิงให้หน่อย
ตรงโพสมีคนตรงโพสมีคน
ระวังอันนี้ตายอันนี้ตาย
เบียร์ยิงให้หน่อยเพื่อน
ไปบอส
ตายตายหนึ่ง
ไปดูบอสด้วยบอสหลังเข้าเยอะหลังเข้าเยอะบอสตายเพื่อน
ยิงให้อยู่
หกเหลี่ยม
เออรั้วเล็กจะตายกล่องเล็กตัวเดียวเดี๋ยวเรากล่องเล็กตัวเดียวกล่องเล็กตัวเดียวรอล็อกไอ้เพชรล็อกไว้พี่
ตายตายตายพี่เดียวตาย
ตายหนึ่ง
ตัวนี้ในพุ่มนะเพื่อน
ตายสอง
หนึ่งบ้านแทงตายหนึ่ง
ตายสี่
ตายป่ะตรงรั้ว
ตายตาย
ตายตาย
ตู้เลย
ป่าโจเข้า
ตาย
ป่าลง
โอ้ย
เฮ้ย
ตายห้า
ตั้งเลยฮัลโหลบอสตั้งบอสตั้งบอสมีตัวยัดบอส
เดี๋ยวไหนไอ้ช่วยบอลนี่กลับไปช่วยหน้ามือนี่
ไปกำลัง
ตายตายตาย
พี่เบี้ยหลังเข้าบ้านไหนตาเข้าตาย
นิโคตินนิโคตินเดี๋ยวพี่ให้
ไปช่วยหน้ามือหน่อยไปช่วยหน้ามือหน่อย